พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่สอง เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกดาเนียลบทที่ เก้า ข้อ สี่ถึงสิบ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัว พระองค์ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อผู้ที่รักพระองค์ และปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป ทำผิด ประพฤติชั่วร้าย เป็นกบฏ หันเหไปจากบทบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายมิได้เชื่อฟังบรรดาประกาศกผู้รับใช้ของพระองค์ ซึ่งพูดในพระนามของพระองค์ต่อบรรดากษัตริย์ บรรดาเจ้านาย บรรดาบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย และต่อประชากรทั้งมวลของแผ่นดิน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความเที่ยงธรรมเป็นของพระองค์ ส่วนความอับอายเป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย ดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เป็นของชาวยูดาห์ ชาวกรุงเยรูซาเล็ม และชาวอิสราเอลทั้งมวล ทั้งเป็นของผู้ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ผู้ที่อยู่ในแผ่นดินที่พระองค์ทรงบันดาลให้เขาไปอยู่อย่างกระจัดกระจาย เพราะความทรยศซึ่งเขาได้กระทำต่อพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความอับอายเป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นของบรรดากษัตริย์ บรรดาเจ้านาย และบรรดาบรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาปผิดต่อพระองค์ ส่วนพระกรุณาและการอภัยโทษเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กบฏต่อพระองค์ มิได้เชื่อฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติที่พระองค์ประทานให้โดยบรรดาประกาศกผู้รับใช้ของพระองค์ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ หก ข้อ สามสิบหกถึงสามสิบแปด เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงเป็นผู้เมตตากรุณา ดังที่พระบิดาของท่านทรงพระเมตตากรุณาเถิด อย่าตัดสินเขา แล้วพระเจ้าจะไม่ทรงตัดสินท่าน อย่ากล่าวโทษเขา แล้วพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน จงให้อภัยเขา แล้วพระเจ้าจะทรงให้อภัยท่าน จงให้แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัตย์เต็มทนานอัดแน่นจนล้น เพราะว่าท่านใช้ทนานใดตวงให้เขา พระเจ้าก็จะทรงใช้ทนานนั้นตวงตอบแทนให้ท่านด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับเมื่อเราอ่านพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตอนใดตอนหนึ่งจบแล้ว เราต้องพยายามทำความเข้าใจกับตัวบทนั้น โดยถามตัวเราเองว่าพระวาจาที่ฉันได้อ่านหรือได้ฟังเมื่อสักครู่นี้มีความหมายอะไร ทำไมการเข้าใจพระวาจาจึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่สำคัญก็เพราะในพระวรสารโดยนบุญมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม มีบันทึกไว้ว่า บุคคลที่ฟังพระวาจาและเข้าใจ จึงเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ดังนั้นสาเหตุหนึ่งที่พระวาจาไม่เกิดผลในตัวเรา ก็อาจจะเนื่องมาจากการฟังพระวาจาและไม่เข้าใจไงล่ะครับ วันนี้จะขอนำพระวรสารโดยนบุลูกาที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่มาทำความเข้าใจกัน ตัวบทที่เราได้ฟังอ่านเป็นตัวบทสั้นๆ เกี่ยวกับความเมตตากรุณา และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เราสังเกตจากตัวบทว่ามีคำสั่งอยู่ห้าข้อ ข้อแรกเป็นคำสั่งให้เป็น คือจงเป็นผู้เมตตากรุณา ดังที่พระบิดาของท่านทรงพระเมตตากรุณาเถิด นี่ก็เป็นอีกมาตรฐานหนึ่งที่สูงมาก ที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งให้เราเป็น คือเป็นผู้มีเมตตากรุณา ดังที่พระบิดาทรงพระเมตตากรุณา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงยืนยันถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าคือองค์ความเมตตา ต่อจากนั้นก็มีคำสั่งอีกสองข้อ ที่เป็นการห้าม ตัวบทใช้คำว่าอย่านำหน้าคืออย่าตัดสินแล้วก็อย่ากล่าวโทษ คำสั่งอย่าประการแรกคืออย่าตัดสินผู้อื่น แล้วท่านจะไม่ถูกพระผู้เป็นเจ้าตัดสิน ซึ่งหมายความว่าอย่าประเมินบุคคลจากท่าทางหรือท่าทีภายนอก อย่าทำตนเป็นผู้พิพากษาตัดสินคนอื่น เพราะเราที่เป็นมนุษย์มิอาจล่วงรู้จิตใจของผู้อื่นได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ผู้เดียวที่สามารถตัดสินได้อย่างถูกต้อง เพราะพระองค์ทรงล่วงรู้ถึงจิตใจของผู้คน คำสั่งอย่าประการที่สองคืออย่ากล่าวโทษเขา คำสั่งประการแรกอย่าตัดสินด้วยความคิด หรือตัดสินตามที่เห็นภายนอก ส่วนคำสั่งอย่าประการที่สองเป็นการห้ามการตัดสินด้วยวาจา คือกล่าวโทษคนอื่น ทำตนเป็นผู้พิพากษากำหนดโทษให้เขาเสร็จสรรพเรียบร้อย เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่พระองค์เดียวเท่านั้น ที่มีอำนาจส่งคนไปนรกหรือสวรรค์ได้ มนุษย์ไม่มีอำนาจกระทำเช่นนั้น คำสั่งต่อมาอีกสองข้อเป็นคำสั่งให้ทำ ได้แก่จงให้อภัย และจงให้ คำสั่งจงประการแรกคือจงให้อภัยเขา แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงอภัยให้ท่าน คำว่าให้อภัยในความหมายดั้งเดิมเป็นคำสั่ง จงปล่อยไป ปล่อยผู้ต้องสงสัยไปเสีย คนที่เรายังไม่รู้ว่าทำผิดหรือเปล่าเพียงแต่สงสัยเท่านั้นก็จงปล่อยเข้าไป คือมีความเมตตาต่อเขานั่นเอง เกี่ยวกับเรื่องนี้มีอ้างในพระคัมภีร์อยู่หลายตอนเช่น กิจการของอัครสาวกบทที่สี่ข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เปโตรและยอห์นถูกปล่อยตัวจากสภาซันเฮดริน บทที่ห้าข้อสี่สิบ มีกามาเรียนเกี่ยวข้องด้วย บทที่สิบหกข้อสามสิบห้า เปาโลกับสีลาถูกปล่อยตัวจากการถูกจองจำในคุก บทที่สิบเจ็ดข้อเก้าเปาโลกับสีลาที่เมืองเทสโลนิกา คำสั่งจงประการที่สองคือจงให้ และพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัตย์เต็มทนานอัดแน่นจนล้น เพราะว่าท่านใช้ทนานใดตวงให้เขา องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงใช้ทนานนั้น ตวงตอบแทนให้ท่านด้วย จงให้เขาแล้วท่านจะได้รับ และรับจนเต็มสัดเต็มส่วน เหลือล้นจนรับไม่ไหว เพราะท่านตวงให้เขาด้วยทนานอันใด เขาก็จะตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นเหมือนกัน คำถามคือให้อะไร คำตอบคือให้ทาน ให้คนที่ขัดสน และมาขอเป็นเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของ จงให้ในที่นี้ยังหมายถึงการตัดใจ การไม่ยึดติดต่อสิ่งของของโลก ซึ่งเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงมอบให้เราเป็นเพียงผู้จัดการทรัพย์สิ่งของนั้น อันที่จริงเราทุกคนเกิดมาตัวเปล่า สิ่งของที่เรามีก็ล้วนเป็นของพระที่มอบให้เราเป็นผู้จัดการเท่านั้นเอง ที่สุดเมื่อนายเรียกเราไปพบ เราก็ต้องรายงานต่อพระองค์ว่าเราได้จัดการทรัพย์สินของพระองค์อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ เมื่อได้ฟังพระวาจาแล้ว เราคงมีคำพูดที่จะขอบพระคุณพระองค์ ขอโทษต่อพระองค์ และขอพระพรให้เราสามารถปฏิบัติตามพระวาจาที่พระองค์ทรงมอบให้เราอย่างดี ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิด อาเมน